Bio Green Plus เชิญชวน ให้คุณกินเอนไซม์โรคต่างๆอีกมากมาย Bio Green Plus ช่วยได้หายห่วง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟื้นฟูสุขภาพกับเอนไซม์ Bio Green Plus นะคะทอฝันดาวพันแสงค่ะอยู่รับใช้คุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะจะนำเรื่องราวความเป็นจริงนะคะ และจะให้คุณผู้ชมได้ไปพบกับพลังมหัศจรรย์ของเอนไซม์ Bio Green Plus กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ การที่เราได้รับประทานอาหารบริโภคอาหารหรือแม้กระทั่งการสะสมความเครียดการทำงานต่างๆนะคะคุณผู้ชมค่ะลองถามตัวเองดูสักนิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมอายุเท่าไหร่ ใช้ร่างกายใช้อวัยวะ ใช้เซลล์ต่างๆ ในร่างกายมายาวนานขนาดไหน คุณใช้ร่างกายแบบนี้ใช้เข้ามาอย่างยาวนาน คุณเคยดูแลรักษาหรือไม่ แม้กระทั่งรถยนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อถึงวันใดวันหนึ่ง คุณก็จะต้องทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเหมือนกันเลยค่ะนะคะ วัสดุอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีชีวิตคุณยังดูแลรักษาได้ แล้วชีวิตของคุณล่ะคะ แน่นอนที่สุดค่ะหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยสรรหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาหลากหลายยี่ห้อ แต่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะคะ วันนี้นะคะทอฝันมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดี ๆ ค่ะ เป็นเอนไซม์ที่ร่างกายต้องการ และมีความสำคัญมากที่สุดค่ะ เพราะว่าการหายใจเข้าการหายใจออกการออกกำลังกายการขยับเคลื่อนตัวเองนะคะ จะเป็นแขนขาร่างกายทั้งหมดจะต้องพึ่งเอนไซม์นั่นเองค่ะ เมื่อเอนไซม์มีความสำคัญสำหรับสุขภาพและชีวิตของเราขนาดนี้แล้วนะคะ แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าเจ้าเอนไซม์ที่ทอฝันกำลังนำเสนอนี้ มีประสิทธิภาพและสามารถซ่อมแซมซ่อมเสริมป้องกันอะไรบ้าง และวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับสุภาพบุรุษลูกทุ่งพี่รุ่งสุริยาขออนุญาตทักทายพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
หล่อไหมคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่รุ่งค่ะอย่างที่ทอฝันได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมก็คงจะอยากจะทราบกันแล้วแหละนะคะว่าเอนไซม์
ครับ
Bio Green Plus ของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายบ้างพี่
ครับผม มีสองหน้าที่
ค่ะ
ของเอนไซม์
จ้ะ
นะครับ ที่เด่นๆเลยก็คือ หนึ่งก็คือเอนไซม์ไบโอกรีนพลัสเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าในการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปทุกวันทุกวันทุกมื้อนะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอนุมูลอิสระพวกของปิ้งย่างทอดต่างๆ
โอ้เป็นตาแสบอันนี้อร่อยมากเลยจ้ะพี่
พวก นั่นแหละครับ พวกแป้งน้ำตาล
ค่ะ
นะครับ โปรตีนที่เราทานเข้าไปเนี่ย
อืม
ถ้าพวกนี้สะสมอยู่ในร่างกายนะ ก็คือว่าเราจะสังเกตง่ายๆนะครับ นั่นคือจะมีอาการอ่อนเพลียถ้าขาดเอนไซม์นะ
อื
อ่อนเพลีย
ม
นะครับ เหนื่อยง่ายนะครับ
ค่ะ
หลังรับประทานอาหารจะมีอาการง่วง จุกเสียด
อืม
เลอเหม็นเปรี้ยว
โอ้ค่ะ
มีกรดไหลย้อน ตรงนี้คือขาดเอนไซม์แล้ว ระบบย่อยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับ หน้าที่ของเขา
ค่ะ
นั่นคือควบคุมระบบการเผาผลาญอาหาร
ค่ะ
การเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
และก็แจกจ่ายพลังงานไปตามเซลล์ต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่าพี่รุ่งสุริยาของเราพูดจนเห็นภาพเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ พูดแล้วเราเข้าใจกันแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะคะความสำคัญนะคะของเออตัวเอนไซม์นะคะจะมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายเดี๋ยวเราไปรับชม
ครับ
วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับโอ้วันนี้นะฮะจะมีการทดลองมากมายนะครับพิสูจน์ให้ท่านเห็นความมหัศจรรย์ตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับคุณเชียร์นะฮะจะถามท่านประธานบอกว่าเอนไซม์เนี่ยมีความสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกายยังไงบ้าง
呃，酵素会帮助你，你身体怎怎么怎么
ครับ
第一，我们每一个人每天都要吃东西下去我们的胃，
帮助？嗯。
所以我们的酵素它就会帮助我们的胃的呃健康，还有帮助食物的消化。消化一段时间之后，然后到小肠去。
ค่ะก็เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยคนเราเนี่ยทานอาหารเข้าไปเอ่อกินกินเข้าไปปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในร่างกายเนี่ยพวกเอนไซม์พวกเนี้ยก็คือจะไปช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ช่วยใช่ช่วยช่วยในเรื่องของลำไส้
ครับ อืมย่อยสลาย ครับ
แล้วก็การขับถ่ายอะค่ะ
是你想象的快，所以一定会帮助我们的消化系统健康。消化系统健康，我们的身体才会有气，才会有力。
ค่ะก็เอ่อเป็นเรื่องของการป้องกันระบบภายในของร่างกายอะค่ะคือเขาก็ยกตัวอย่างว่าปกติเวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเอ่อมันใช้เวลาในการย่อยสลาย
ครับ
สมมติทานเนื้อเนี่ยมันก็ใช้หลายชั่วโมงอยู่ในการย่อยสลายก็
อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าทานอันนี้เข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเร่งให้เอ่อการย่อยสลายมันดีขึ้นแล้วทำให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงป้องกันโรคต่างๆได้อะค่ะ
อ๋อครับผมท่านผู้ชมครับ คือว่าในระบบการย่อยของเราเมื่อทานอาหารไปเยอะๆ หรือว่าทานอาหารที่เป็นอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกาย สิ่งที่เป็นโทษนะครับกับร่างกายเนี่ยนะครับเอนไซม์ Bio Green Plus นี่ก็จะไปช่วยย่อยสลายนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่ามีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารของเราด้วย ทีนี้ก็อยากจะถามท่านประธานนะครับว่าเอนไซม์ Bio Green Plus เนี่ยแตกต่างจากท้องตลาดอย่างไรบ้าง
嗯，然后你你的酵素比别的产品怎么不一样？
那我自己也是很认真的一个人，我也是用我的生命财产全部投资去做，所以我一定会把它做得很好。假使别人有很好的，我也会拿来研究来给他更好。
อืม
ครับ
คร่าวๆนะคะก็คือสินค้าของของที่นี่นะคะเอ่อเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็เอ่อ้
จ้ะ โอ
มั่นใจได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะมาจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมังสวิรัติหรือกินเจเนี่ยสามารถรับประทานได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณคุณหลิงเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจมากในการทำอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเจ้าไหนที่ได้ข่าวว่าทำได้ดีกว่าเนี่ยเขาก็จะเอามาศึกษาแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้มีการพัฒนาต่อยอด
所以我们的一颗胶囊等于是那个五克的，比它还催化力、分解力都更高，比它的更高
อืม
哦。所以我们是纯化的、比较高级的酵素。
ค่ะก็หลักๆแล้วก็คือแคปซูลเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่าแบบที่เป็นผงแล้วก็ดีกว่าบริสุทธิ์กว่าแบบที่เป็นผงคือทานเม็ดเดียวเนี่ยก็อาจจะคุณภาพเนี่ยอาจจะดีมากกว่าทานหลายๆซองของของที่เป็นผง
ครับ อืม อยากจะให้ท่านประธานเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้ที่ต้องการจะป้องกันบำบัดฟื้นฟูสุขภาพของท่านให้ดีขึ้นนะครับ
最后，他要你跟泰泰国客户啊、呃、讲一下哦，就是你的产品有这么好，然后他要一定要信心。
啊，我们是用生命去研发，用用我们的产品，所以各位有信心饮用我们的产品，
อืมหลินก็บอกว่ามั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของ
非常。
Bio Green Plus เนี่ยดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางคุณหลินแล้วก็พนักงานทุกคนในบริษัทเนี่ยมีความตั้งใจในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีออกมาค่ะก็ให้ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ได้เลยแล้วก็ขอบคุณมากที่อุดหนุนกันนะคะ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะคงจะทราบกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะว่าเอนไซม์ของเราผลิตภัณฑ์ของเรามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะและโรคในปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ครองแชมป์และเป็นกันมากที่สุดเลยนะคะก็คือโรคมะเร็งนั่นเองนะคะขออนุญาตเรียนถามพี่รุ่งสุยาสักนิดนึงนะคะว่าสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะพี่
มะเร็งนี่เกิดจากการผิดปกติของการเจริญเติบโตของเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งซ่อนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
รอโอกาสที่จะเจริญเติบโตแค่นั้นเอง
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีปัจจัยพร้อมไม่ว่าจะเป็นภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงนะฮะแล้วมีสิ่งที่ตกค้างสิ่งที่เป็นอาหารของเซลล์มะเร็งได้เนี่ยยกตัวอย่างโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะเป็นอาหารโปรดของเซลล์มะเร็งเลย
อืม อืม
เนี่ยถ้ามีการย่อยสลายไม่หมดนะนะฮะขจัดออกไม่หมดมีการตกค้างขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะเป็นทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
โรค อื
เนี่ยเป็นอาหารของเซลล์มะเร็ง
ม ของชอบของเซลล์มะเร็ง
ของชอบของเซลล์มะเร็งสารอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยที่ตกค้างอยู่ในร่างกายที่เราทานอาหารเข้าไปนี่แหละ
แล้วในส่วนของเอนไซม์ Bio Green Plus ของเราเนี่ยค่ะพี่จะมีส่วนช่วยในการป้องกันแล้วก็บำบัดโรคมะเร็งได้บ้างหรือเปล่าคะพี่
ป้องกันก็คือว่า เอนไซม์ Bio Green Plus ของเราจะไปช่วยในการย่อยสลาย ไปย่อยสลายยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะด้วยภาพแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอ
จ้ะ
อ่าไว้บอร์ด
อ้าว
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ดูเดี๋ยวเขียนให้ดู
ก็เขียนภาพให้เห็นกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะคุณผู้ชมจะได้มองเห็นภาพนะคะว่าจริงๆแล้วจ๋า
อ่าเขียนภาพตรงนี้เลย ครับ ที่ได้ ที่ได้ศึกษามา
ที่ได้ศึกษามาว่าเป็นอย่างไรค่ะ
จากจากผู้เชี่ยวชาญนะ นะครับคือโปรตีนในเนื้อสัตว์จะเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งแต่มะเร็งกลัวอะไรนะครับไม่ชอบอะไรไม่ชอบโปรตีน
จ้ะ ค่ะ
จากพืชผักผลไม้
โอ้ค่ะ
เนี่ยซึ่งมีอยู่ในเอนไซม์ Bio Green Plus นี่แหละครับ
ซึ่งหลายคนนะคะไม่ชอบที่จะบริโภคผักผลไม้เลยบางคนสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาผักไม่เอาเลยนะคะผัดกับคงกับข้าวผักไม่ทานเลยก็มีนะคะ
ครับ เนี่ย นะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับเห็นกันชัดเจนเลยคล้ายๆเม็ดสาคูนะครับ
อืม จ้ะ
จุดดำๆตรงเนี้ย
อ่า
เห็นนะฮะกล้องเห็นนะครับอ่าจุดดำๆตรงเนี้ย
จ้ะ
นะครับนี่คือเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
เอาใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
อ่าใหญ่ๆหน่อยจ้ะ
อ่านี่นะทีนี้โปรตีนที่ไปเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งเนี่ย
จ้ะ
นะครับก็จะห่อหุ้มเซลล์ไว้แบบนี้
อืม
นะฮะ ไม่ให้เม็ดเลือดขาวมาทำลาย
ค่ะ
นะครับนี่ห่อหุ้มแล้วก็เป็นอาหารไปในตัวด้วย
ค่ะ
ทำให้เซลล์มะเร็งสามารถเจริญเติบโตได้อย่างง่ายดาย
โอ
ทีนี้พอเราทานพืชผักผลไม้เข้าไปมีโปรตีนที่มีเอนไซม์อยู่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายโดยเฉพาะเอนไซม์
้
Bio Green Plus เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ นะครับเข้าไปย่อยอ่ะอันนี้ โปรตีนจากพืชผักผลไม้นะ
ค่ะ
เนี่ยก็เข้าไปย่อยตัวนี้ออกมา
อืม
ย่อยโปรตีนตัวนี้ออกมา
จ้ะ
ก็จะเหลือแต่ เหลือแต่เซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะครับอยู่โดดๆตรงนี้ นะครับแล้วโปรตีนที่เซลล์มะเร็งไม่ชอบก็คือโปรตีนจากพืชผักผลไม้ก็เข้าไปห่อหุ้มตรงนี้
แทน
ห่อหุ้มแทน
ค่ะ
อันนี้เห็นชัดเจนนะเห็นนะครับเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องตามไปด้วยนะครับห่อหุ้มตรงนี้แล้วบีบรัดเซลล์มะเร็งให้ฝ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตายไปในที่สุด
คือภาพบนนะคะที่พี่พี่รุ่งสุริยาของเราได้เขียนภาพให้เห็นนะคะนี่คือมะเร็งนะคะในจุดสีดำๆตัวสีแดงๆนี้นะคะก็จะคือโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะซึ่งเป็นอาหารที่มะเร็งบอกชอบมากถ้าเป็นภาษาอีสานเพิ่นบอกเป็นตาแสบค่ะพี่น้องคะนะคะเมื่อทานเข้าไปเนี่ยเราบริโภคโปรตีนจากเนื้อสัตว์เข้าไปเยอะๆนะคะจะทำให้เซลล์มะเร็งของเราเจริญเติบโตและสามารถแพร่กระจายไปได้ทั่วร่างกายแต่วันนี้นะคะเราไม่กลัวแล้วล่ะค่ะนะคะเพราะว่าเรามีเอนไซม์
ครับ ครับ ชอบมาก อ่า <laughs> ครับ เจริญเติบโต ถูกต้อง
Bio Green Plus นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรับประทานเอนไซม์ของเราอย่างต่อเนื่องจะเข้าไป
ถูกต้อง ครับ นี่
สลายตัวนี้เลยนี่
ย่อยสลาย
ย่อยสลายเนื้อสัตว์นะคะเมื่อมันย่อยเสร็จแล้วมันก็จะออกไปหมดจนกลายเป็นจุดนี้จุดเดียวคือเซลล์มะเร็งยังอยู่นะคะคุณผู้ชมเราทานเข้าไปตอนนี้ตรงนี้ไม่มีแล้วแต่ตัวที่ห่อหุ้มตัวนี้คือ
ย่อยสลาย ใช่ อ่า นะครับ
โปรตีนจากพืชผักผลไม้
โปรตีนนี่ครับจากพืชผักผลไม้โดยมีเอนไซม์อยู่ด้วย
ใช่ ซึ่งพืชผักผลไม้นะคะ ในส่วนของเซลล์มะเร็งบอกเกลียดที่สุดเลย
ครับ ถูกต้อง
ไม่ชอบเลย เมื่อเขาไม่ชอบแล้วเขาบอกมันไม่อร่อยอ่ะ มันบอกเป็นตะแสบค่ะพี่น้องคะ ก็เลยบอกฉันไม่กิน พอไม่กินเสร็จแล้วเป็นไง เซลล์มะเร็งก็ค่อยๆฝ่อ ค่อยๆฝ่อ และค่อยๆตายไปถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผม
นี่
อ่าเข้าใจ
แบบนี้นี่คือชัดเจนมากๆเลยนะคะขออนุญาตคืนอุปกรณ์เลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเราพยายามที่จะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ
ชัดเจน นะครับอ่ะ ได้เลยได้เลยได้
ได้เห็นภาพเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคที่หลายๆคนกลัวและก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะหลายคนค่ะพี่เป็นมะเร็งแล้วหายนี่แทบจะไม่มีนะพี่
ครับ ก็ถ้าระยะสามระยะสี่ก็คือต้องต้อง
อืม ต้องทำใจ
ต้องทำใจจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูให้เราสามารถที่จะยังมีชีวิตอยู่ได้นานนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยผมอยากเน้นถึงเรื่องของการป้องกันมากกว่า
ใช่ค่ะ
นะถ้าเราป้องกันในเรื่องของการรับประทานอาหารเข้าไปแล้วมีตัวช่วยเนี่ยนี่คือเอนไซม์ที่ไปช่วยย่อยสลายเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่ตกค้างอยู่
ค่ะ จากพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้พวกเราจะต้องรับประทานอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนบอกไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่มีแรง
หลีกเลี่ยงยาก ก็อย่างที่บอกว่าสามารถที่จะช่วยป้องกันบำบัดและฟื้นฟูได้หลายโรค
ค่ะ
นะครับ เบาหวานความดันอัมพฤกษ์กรดไหลย้อนหรือที่เห็นกันเด่นชัดชัดเจนเป็นกันบ่อยนั่นคือท้องผูก แต่วันนี้เราชี้ชัดในเรื่องของโรคมะเร็งนะครับ พี่จะมีการทดลองนะครับให้ท่านผู้ชมแล้วก็ทอฝันได้เห็นถึงประสิทธิภาพในการย่อยสลายของเอนไซม์ไบโอกรีนพลัส
ค่ะ โอ
ในการย่อยสลายโปรตีนนะ
้ จ้า
ที่เป็นอาหารของชอบของเซลล์มะเร็งเนี่ยมีการทดลองมาให้ชมด้วย
โอ้ โอ้มีมาให้ชมด้วยนะคะ
มีมาให้ชม
คุณผู้ชมอยากจะชมเหมือนทอฝันหรือเปล่า
ครับ
ถ้าอยากชมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพของเราทุกวันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนี่ก็เกิดมาจากการบริโภคอาหารของเรานี่แหละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าขบวนการทำงานของเอนไซม์ไบโอกรีนพลัสเนี่ยนะครับ ว่าจะมีประสิทธิภาพในการย่อยสลายโปรตีนนะครับที่ร่างกายของเราทานเข้าไปนะครับยังไงบ้างนะครับ เราจะใช้ไข่นะครับ เป็นตัวแทนของโปรตีนที่เรารับประทานเข้าไปครับนะฮะนี่ใส่แก้วสองใบนะครับ ใบหนึ่งนะครับ เราจะไม่ใส่เอนไซม์ไบโอกรีนพลัสนะครับ อีกใบหนึ่งเราจะใส่เอนไซม์ไบโอกรีนพลัสนะครับ จะให้เห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับผม เราทานอาหารเข้าไปทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่าขบวนการย่อยของเราบกพร่องเนี่ยนะครับ การย่อยไม่ดีนะครับผมก็จะมีสารอาหารที่ตกค้างนะครับ มีโปรตีนที่ตกค้างอยู่นะครับ ซึ่งโปรตีนนี่นะฮะจะเป็นอาหารอย่างดีของเซลล์มะเร็งนะครับ จะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยก่อตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชม น่ากลัวมากนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าสะสมเยอะๆนะครับ สะสมตามเส้นเลือดเนี่ยก็ทำให้เส้นเลือดอุดตันครับ เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจตีบตามมาทีนี้ก็ใส่เอนไซม์ไบโอกรีนพลัสลงไปครับ เพียงสองแคปซูลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าเอนไซม์ Bio Green Plus เนี่ย นะครับ ของเราเป็นระบบนาโนเทคโนโลยีนะครับผม โมเลกุลจะเล็กมาก แค่สองแคปซูลเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ สามารถที่จะย่อยสลายโปรตีนนะครับ จำนวนมากอย่างที่เห็นนะครับผม อ่าแล้วก็คนนะฮะ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ โปรตีนถูกย่อยสลายแล้วนะครับ ไข่ไม่เหนียวนะครับไม่หนืดนะครับไม่หนืดไม่ข้น โอ้โหเป็นน้ำเลยครับนี่คือประสิทธิภาพของเอนไซม์ Bio Green Plus ครับท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นนี่ใครที่กลัวการเป็นมะเร็งนะครับก็ควรจะรีบทานครับท่านผู้ชมเพื่อตัดวงจรของต้นเหตุการเกิดโรคมะเร็งครับ คือไปช่วยย่อยสลายโปรตีนที่เป็นอาหารของโรคมะเร็งนี่แหละครับเห็นชัดเจนครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมจะให้เห็นการทดลองให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือว่าจะเทไข่นะครับใส่น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้แล้ว นะครับ เอาละครับ แก้วที่ไม่ได้ใส่เอนไซม์ Bio Green Plus นะครับถ้าเทใส่น้ำร้อนแล้ว นะครับ จะเป็นยังไงบ้าง นี่เราจะแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการย่อยสลายนะครับของเอนไซม์ Bio Green Plus ใส่ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไข่ที่ไม่ได้ใส่เอนไซม์ Bio Green Plus นะครับ เกาะตัวกันนะครับ เป็นก้อนเลยฮะ นี่เปรียบเสมือนโปรตีนที่ยังไม่ได้ถูกย่อยสลายนะครับที่ตกค้างอยู่ในร่างกายครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าสะสมหมักหมมนานๆครับตกค้างอยู่แบบนี้นะครับ แก้วที่สองครับเทไข่นะครับที่ถูกย่อยสลายโดยเอนไซม์ Bio Green Plus ลงไปนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ แตกตัวออกจากกันครับไม่เกาะกันนะครับไม่เกาะตัวไม่เป็นก้อนนี่ถ้าสะสมอยู่ในร่างกายก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลังของเอนไซม์ Bio Green Plus นะครับในการย่อยสลายโปรตีน และท่านที่ซื้อผลิตภัณฑ์เอนไซม์ Bio Green Plus ไปนะครับก็สามารถที่จะทดลองด้วยตัวเองได้ที่บ้านท่านเลยครับ ครับทอฝันครับ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะผลการทดลองของเรา
อยากจะบอกว่าสุดยอดมากๆเลย อย่างที่เราฝันได้บอกไปในในเทปแรก
ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วพี่
ถ้าได้เห็นกับตาเนี่ยก็จะทึ่งนะครับอย่างอัศจรรย์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับขนาดว่า ไข่ที่ปริมาณพอๆกันไข่นี่เปรียบเสมือนโปรตีนนะฮะอีกแก้วหนึ่งใส่เอนไซม์
ค่ะ ค่ะ
Bio Green Plus อีกแก้วไม่ใส่พอใส่เอนไซม์ Bio Green Plus ไปแล้วเราคนเป็นยังไงฮะ
อือหือ
ความเหนียวหนืดนี่หายไปเลยกลายเป็นน้ำนะยกช้อนขึ้นมาแล้วเทนี่ไหลโจกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนโปรตีนนี่แหละครับถ้าเกิดว่า นะครับหมักหมมสะสมอยู่ในร่างกายก็จะเกิดอาการบูดเน่า
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อบูดเน่าเสร็จแล้วก็เป็นสภาวะที่เป็นบรรยากาศที่เซลล์มะเร็งนี่ชอบมาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยกำลังจะบอกว่านี่แหละสิ่งที่สะสมโปรตีนที่สะสมนี่แหละก็จะเป็นอาหารของเซลล์มะเร็ง แต่ว่าเอนไซม์
อือฮึ
Bio Green Plus ของเราก็เข้าไปช่วยย่อยสลายแบบนี้ที่ย่อยสลายให้เห็นกันไม่เหนียวไม่ข้น
ค่ะ จ้ะ
ตรงนี้ก็คือขจัดพิษตรงนี้ออกมา
จ้ะ
เราก็จะไม่เป็นมะเร็งเนี่ยป้องกันได้ง่ายมาก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ก็เห็นภาพไปพร้อมๆกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคงจะมีความเข้าใจในเอนไซม์มากยิ่งขึ้นนะคะนี่แหมทอฝันเกือบลืมไปเลยนะคุณผู้ชมถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะว่าเอ๊ะเอนไซม์ตอนนี้ในบ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะอยากจะทราบจริงๆเลยนะคะว่าจุดเด่นของเอนไซม์
ครับ
Bio Green Plus นี่มันคืออะไรพี่
คือจะเป็นในลักษณะของแคปซูล นะครับพกพาสะดวกอันนี้เป็นผลพลอยได้ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับพกพาสะดวกรับประทานง่ายนะฮะรับประทานกับน้ำที่มีอุณหภูมิห้องคืออุณหภูมิปกติ
จ้ะ
สองที่สำคัญนั่นก็คือผลิตเป็นระบบนาโน
จ้ะ
ผลิตในระบบนาโน
อือฮึ
โมเลกุลจะเล็กมาก
ค่ะ
สามารถดูดซึมได้ง่าย
อือฮึ
โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไปย่อยสลายสารอาหารต่างๆแล้วก็สามารถที่จะนะครับ นำไป เขาเรียกว่าสร้างพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ครบถ้วนสมบูรณ์
จ้ะ
นะฮะ
จ้ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นคือมีส่วนผสมของสปอร์เห็ดหลินจือแดง
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเอนไซม์ชนิดอื่นยี่ห้ออื่นจะไม่มีสารสกัดหรือว่าส่วนผสมของสปอร์ของเห็ดหลินจือแดงเลย
นี่ ครับ อ่า มีหน้าที่อะไร
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกัน
จ้ะ
บำรุงตับ
จ้ะ
ควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือด ป้องกันตับอักเสบขจัดสารพิษ
จ้ะ
แค่นี้เนี่ย
สุดยอดแล้วพี่ใช่
ก็สุดยอดแล้วไปบำรุงตับตับดีไตดีนะครับร่างกายดี
ค่ะ จ้ะ
ระบบหมุนเวียนในร่างกายดีเลือดสะอาด
อือหือ
เนี่ยขจัดสารพิษออกมาตรงนี้คือคุณสมบัติของสปอร์เห็ดหลินจือ
ค่ะ จุดเด่นอืม
อ่าเห็ดหลินจือแดงด้วย
จ้ะ จ้ะแล้ววิธีการรับประทานนี่รับประทานไงคะพี่รุ่ง
ครับผม รับประทานนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งแคปซูลอยู่แล้วนะครับก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง
จ้ะ คือทานตอนท้องว่างจะมีประสิทธิภาพมากเลย
นะครับตอนเช้าตอนเช้า ครับแล้วก็ตอนก่อนนอน
ค่ะ
นะฮะเพื่อพอเราพักผ่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขาไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่มันสึกหรอ
จ้ะ จ้ะ
นะฮะหลับลึกหลับดีเลย
จ้ะฝากถามแทนคุณผู้ชมที่ตอนนี้กำลังป่วยในโรคที่เป็นเคสที่อาจจะหนักๆสักนิดนึง
ครับผม
ถามพี่รุ่งนิดนึงว่าการ รับประทานนะคะเอนไซม์ Bio Green Plus ของเราสามารถรับประทานต่อครั้งเนี่ยมากกว่าหนึ่งเม็ดได้ไหมคะ
รับประทานตามลักษณะของอาการที่เป็นตามลักษณะของโรคที่เราประสบ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนักแล้ว ในตอนนี้คือเป็นเยอะนะครับก็รับประทานให้มากขึ้นสองแคปซูลสามแคปซูลสี่แคปซูลได้เพราะว่าตรงนี้เอนไซม์ Bio Green Plus ของเราเนี่ยผลิตจากธรรมชาติปลูกในระบบออร์แกนิกนะครับปลอดไร้สารพิษ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ไม่มีสารพิษเจือปนเพราะฉะนั้นไม่มีผลข้างเคียงข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นปลอดภัย
จ้ะ ทานแล้วมีแต่ประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ขาดเอนไซม์อยู่นะครับผมเติมเต็มเอนไซม์ให้กับชีวิตแล้วท่านจะไม่มีสิทธิ์ป่วยครับ
ค่ะ เราไม่ได้เอาความน่ากลัวมา present ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะแต่เรานำความจริงที่มันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ
ครับ
หลายครอบครัวหลายชีวิตนะคะ ที่จะต้องสูญเสียชีวิตกันไปจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ซึ่งเกิดจากการบริโภคแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานี่แหละค่ะ เมื่อคุณผู้ชมได้ชมผลการทดลองกันไปแล้วนะคะ
ครับ
ได้ฟังจากพี่รุ่งสุริยาซึ่งมาให้ความรู้ต่างๆนานา และก็ได้เห็นภาพกันไปนะคะ ที่พี่รุ่งได้เขียนให้ดูที่ไว้บอร์ดเมื่อสักครู่ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมอย่างแน่นอน คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรารอช้าไม่ได้แล้วนะคะ กับโปรโมชั่นสุดฮอตตอนนี้ หมายเลขโทรศัพท์ในการสั่งซื้อสินค้าของเราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้ว วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะคะทอฝันดาวพันแสงและพี่รุ่งสุริยาขออนุญาตจากลากันไปก่อนขอให้ผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเราสองคนและทุกคนที่ได้รับประทานเอนไซม์ Bio Green Plus วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โลกหมุนด้วยวิทยาการ ประโยคสั้นๆ ที่สามารถอธิบายได้ถึงการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีของโลก โลกยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่ วิทยาการก็ยิ่งหมุนเร็วไปเท่านั้น ตรงกันข้ามกับสุขภาพของมนุษย์ ที่มีแต่จะสวนทางทรุดโทรมลง เพราะปัญหาต่างๆรอบตัว สิ่งแวดล้อม การใช้ชีวิต โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ จึงมีส่วนอย่างมาก ที่จะช่วยยกระดับสุขภาพของมนุษย์ให้ดีขึ้น และนวัตกรรมล่าสุดที่ถูกคิดค้นออกมา นั่นก็คือ เอนไซม์ คุณพร้อมที่จะมีสุขภาพดีหรือยัง Bio Green Plus สุดยอดนวัตกรรมเอนไซม์ที่พัฒนาคิดค้นมาเพื่อสุขภาพ บรรจุอัดแน่นอยู่ในแคปซูล รับประทานง่าย สะดวก ร่างกายดูดซึมได้รวดเร็ว ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ Bio Green Plus ได้รับการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.จากประเทศไต้หวัน และประเทศไทย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาอุตสาหกรรมอาหาร ว่ามีความปลอดภัยขั้นสูงสุด ไร้สารเจือปนใดๆ ไม่ส่งผลกระทบแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และมั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยรางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศไต้หวัน ในการประกวดสินค้าประเภทเอนไซม์ Best of the Year ปี สองพันสิบ ถึง สองพั
สิบสอง Bio Green Plus ได้เสียงตอบรับและเป็นที่ยอมรับอย่างดีเยี่ยมในแถบทวีปยุโรป รวมถึงในย่านเอเชีย ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และกับประเทศไต้หวัน ที่มียอดขายที่สูงเป็นอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อน ทั้งหมดเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีว่า Bio Green Plus เป็นเอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในโลก ณ ปัจจุบัน และล่าสุดที่ประเทศไทย ประเทศแรกในย่านภูมิภาคอาเซียน ถึงเวลาที่เราทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดี ด้วยเอนไซม์บริสุทธิ์ ที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์เอนไซม์ระดับโลก ที่ทั้งวงการแพทย์ และทุกคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ต่างยอมรับว่า ยอดเยี่ยมและดีที่สุด เอนไซม์ Bio Green Plus Bio Green Plus เชิญชวน ให้คุณกินเอนไซม์โรคต่างๆอีกมากมาย Bio Green Plus ช่วยได้หายห่วง